What happened?
Let
ในห้องนะคะ
ออกไปดูระเบียงดู วิวเปิดประตูให้
นี่ค่ะ
ต้องมันเปิดได้เปล่า
โหเห็นวิวข้างนอกเลย
อ๋อเป็นระเบียงมันเปิดกระจกได้อีกอ่ะ อ่านี่ออกไป
โอ้โห
อือหือ
เห็นวิว แคลิฟอร์เนีย เออใช่ไหมเนี่ย Los Angeles
แคลิฟอร์เนียแต่ว่าอีกเมืองนึงอ่ะชื่อเมือง
อ่า คิดว่าพาซาดีมาพาซาดีนาหรืออะไรสักอย่างนะคะ ใช่ไหม ใช่ Merry Christmas ตอนนี้นะคะหกโมงนิดๆ มารอบริษัททัวร์มารับนะคะ นัดกันไว้ที่ล็อบบี้โรงแรมตอนเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็มีแขกนั่งอยู่ด้วยว่าไม่รู้ว่าเขาจะไปทัวร์กับเราหรือเปล่า ก็สมาชิกเรา สวยเปล่า ก็มีรถมารับกันแล้วนะคะ รถบัส ทั้งหมดนี้คาดว่าจะเป็นทัวร์เดียวกับเราหมดเลยนะคะ ก็เอากระเป๋าเก็บก่อนนะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมง เก้าโมงเท่าไหร่ไม่รู้กว่าๆนะ เรามาจอดที่แรกคือซานตาบาบาร่านะคะ จะบอกว่าหนาว หนาวกว่าที่ แอล เอ ไกด์บอกว่าประมาณ ยี่สิบ ดีกรี บวกลบไม่รู้ให้มันหนาวขึ้นนะนะ มีมีกลุ่มพี่คนไทยมาด้วยนะคะ มิสเตอร์สบายเลย ไม่หนาว ใส่ขาสั้นคนเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินลงทะเลกันนะคะ มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
เล่นน้ำทะเลเปล่า
โอ้โห ใครจะเล่น เดี๋ยวเซเลบจะลงน้ำใช่ไหม
ใช่
<laughs> เอาบิกินี่มาด้วยนี่นะ
ใส่ไว้ข้างใน
<laughs> โอ้โห อุ่นอุ่นอุ่นหน่อย
นก นางนวลเหรอนกนางแอ่น
อืม seagull
ไม่ได้เอากล้องใหญ่มาส่องนก
seagull นกนาง นวล
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้มีแดดหน่อยนะคะ ก็อุ่นๆหน่อยนึง Hey, doggy.